หนูมีประจำเดือนตั้งแต่ ป.สาม มันเป็นเพราะฮอร์โมนผิดปกติหรือว่าตัวเราเอง
โอเคหนูมีประจำเดือนในตอนป สาม ตอนป สาม อายุเท่าไหร่จ๊ะ สิบเอ็ดนะครับโอเคมันมาปกติไหมหรือมันมาทีแล้วมันหายไปหลายเดือน
มันมาปกติเลยค่ะ
มาปกติเลยตอนนี้หนูสูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยห้าสิบสองค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วนะโอเคก็ใช้ได้แล้วตอนนี้ปอะไรแล้ว
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งกี่ปีล่ะสามปสี่ปสี่ปีสามปีนะครับทีนี้ไอ้ก่อนจะอายุสิบเอ็ดอะหนูสุขภาพแข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงนะหนูกิน เค เอฟ ซี กับแมคโดนัลล์เยอะไหม
ไม่ค่ะ
กินไก่ทอดเยอะไหม
ไม่
กินอาหารฝรั่งเยอะไหม ไม่เป็นไรโอเค ค่าเฉลี่ยเอาเฉลี่ยก่อนว่าผู้หญิงควรจะมีประจำเดือนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยคือสิบสี่ปี นะแต่สิบสี่เนี่ยบวกลบได้สามปี เพราะฉะนั้นตั้งแต่สิบเอ็ดปีถึงสิบเจ็ดปีก็เป็นเรื่องปกติทำไมเขาถึงไม่อยากให้มีประจำเดือนเร็วอะลูก มีเสร็จแล้วมันไม่สูงต่อถูกต้องไหมครับ มีเสร็จแล้วมันไม่สูงต่อเนาะแต่ถ้าเกิดหนูสูงตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็พอไหวแล้วนะเพราะฉะนั้นหนูก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะแต่ทีนี้ก็อยากจะบอกทุกคนเผื่อทุกคนมีน้องสาวว่าทำยังไงจึงจะไม่มีประจำเดือนก่อนเวลาอันควรถูกต้องไหมจะได้สูงสูงเนี่ยเรื่องแรก อย่าไปกินพวกไก่ทอดเยอะนัก เพราะว่าไก่ทั้งหลายเนี่ยเขาฉีดฮอร์โมนเร่งให้มันโตนึกออกไหมครับโดยเฉพาะปีกไก่ก็ฉีกแถวๆนี้เนาะเรากินเข้าไปไอ้ฮอร์โมนเร่งมันมาเร็วไหม มันก็อาจจะทำให้มีประจำเดือนเร็วขึ้นได้นั่นก็คือของทอดทั้งหลายนอกจากนี้แล้วของทอดทั้งหลายมันยังเป็นไขมันใช่ไหมครับ ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจากรังไข่มันสร้างจากไขมัน เพราะฉะนั้นพอเรามีไขมันเยอะไปรังไข่มันก็ทำงานไวเดี๋ยวนี้เด็กๆมันจะมีประจำเดือนเร็วนั่นเรื่องที่หนึ่งทางสรีระเรื่องที่สองคืออะไรอ่ะเรื่องที่สองเดี๋ยวนี้ข่าวสารทั้งหลายมันเยอะไหม พวกเรารู้ข่าวก่อนวัยกันไปหมดอ่ะนึกออกไหมครับสมองเราเนี่ยคิดเกินวัยเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กๆบางทีไม่ค่อยได้เล่นแล้วมัวแต่คิดเรียนหนังสือมัวแต่คิดเรื่องอะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นสมองมันเร่งตัวเองไหม เร่งตัวเองก็จะทำให้มีประจำเดือนก่อนถ้ามีประจำเดือนก่อนสิบเอ็ดปีนะนะถ้าเรามีน้องหรือมีใครรีบพาไปหาคุณหมอให้เขาหยุดประจำเดือนนะจะได้สูงต่อได้โอเคนะครับตกลงของหนูยังไม่ผิดปกตินะจ๊ะ